อันนี้หลอดเพิ่น
ครับผม
โอ้ย
บุญบารมีเฮานี่แหละ
บารมีเจ้าของ เข้ามาแล้วเด้อ
พุทธัมโมมีนาโถ
รอดได้แล้วอธิษฐานมาจังไดลูก
ขอให้หนูมีอยากมีกินหลายกว่านี้ขอให้แม่มีอยากมีกินมีเงินมีทอง ไม่ต้องทุกข์ลำบากอีกต่อไป สาธุ ด้วยกันนะที่การงานดีๆเลย เอารอบที่สามคือแคบเขาแคบเขา รอบแรกนะเขาง่ายง่าย
ครับผม มันดึงไว้ป่ะ
โอ้
นั่งมานี่ที่ดูด้วยสิวางซะ
ค่ะ โอ้ย ทุ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สาม
เราสิ
สามว่าเชิญหนูบ่
มาจากไส
บ้านน้องให้ค่ะ
น้องให้
จ้าอยู่เมืองวิโอเอดอะค่ะ
โอ้
หนูเบิ่งอยู่หมู่บ้านนี่หนูได้มาอีหลี
บ่เคยมาเลยได้มา
ค่ะ
ขอโชคขอลาภมา
ขอโชคขอลาภอยู่ค่ะ ป้าทุกท่านรอบแรก ไปชุลุยรอบสองรอบสามหนีเขาไหม
อยู่เฮือนเฮามีตำหนักอยู่บ่หลายได้เฮ็ดอัน
บ่ค่ะหนูก็นับถือ
หิ้งพระ
เพิ่นค่ะเราก็บ่มีค่ะ
มีรูปปั้นแม่ย่ารูปเหมือนแม่ย่าบ่
ผู้นี้
อ๋อมีแต่
มีแต่คุณแม่นะครับ
อันคุณแม่ชื่อหยังครับแม่แต่ไสอันเอิ้นคุณแม่ชื่อหยังแม่แต่ไส
ชื่อแม่หน่อยบ้านน้องให้นี่
แม่ไหนบ้านน้อง
แม่หน่อย
แม่
แม่หน่อยนะคะชื่อแม่หน่อย
แม่
ครับผม
แม่หน่อยนะครับอยู่บ้านหนองไห้นะครับ
บ่ทันได้มีผู้ใด หลอดเพิ่นจะเชื่อเลยบ่นี่
บ่ครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ
มารอดนี่
ค่ะหนูคือเนี่ยมาหลอดเพิ่นคือที่บุญค่ะแท้
อืมครับผม
โอ้
อันนี้เพิ่นมาหาค่ะหนูเห็นเป็น
นะครับ
อืม
อันนี้เห็นเป็นตัวองค์ก็เลย
อันนี้เห็นองค์เพิ่นมาค่ะ
ครับโอ้เห็นห่วงด้วยนะครับเนาะ
อืมครับอันนี้อยู่ไสครับงานที่
อยู่ตรงหน้า
อยู่ตรงหน้า
อันนี้ใจอยากไปอะค่ะแบบ
พากันไปไหว้ไปคารวะ
ก็เลยเห็น
ตรงหน้าบ้านเจ้านี่ติ
จ้าเป็นผู้ทำพิธี
ครับ
เป็นผู้ทำพิธีแล้วก็ เพิ่นก็มาส้นแล้วก็ ส่งให้ผู้นี้เลย
อืมครับผมครับดีดีที่ทายไว้เนาะที่ระลึก
บ่ เพิ่นโชคลาภบัดนี้ เพียงใด
เพิ่นก็หายอยู่
เพิ่นก็ใหายอยู่ค่ะ
บ่ได้ถึงเพิ่นเอาบ่เป็นนะคะ
เพิ่นมาสององค์นะ72น่ะ เพิ่นมาสององค์
งวดนี้เด้งวดนี้เด้
งวดนี้เหรอ
งวด1พฤศจิกาเด้ มักตัวใด
มากตัวใดละละบอกเพิ่นแม่ผู้ใดมาก
ว่าจะได้นอน
มักตัวใด
มักน้ำบ่เลขอยู่นี่มักน้ำบ่
มาก
มัก
92
เออครับผมมักกับเว้าโลด25ได้มักบ่ 29นี่มักบ่
จ้า25นะมาอยู่งวดที่เราหนูซื้อค่ะค่ะ25
เลขกัน
ครับ
เลขเด่นเก้า
ครับ
เลขเด่นเก้าตัวร่อง7กับ8
อืมครับ
มัก92เนาะ
เด่นเก้าร่อง7กับ8
ครับ
ตอนนี้ลงโพสต์ให้อันโพสต์ลงให้อันเพื่อนเพื่อนๆเห็นแล้ว
ครับผม
79ติ
ตัวร่อง7กับ8ตัวเด่นน่ะเก้าตัวเด่นเก้างวดก้อนตัวเด่น8ตัวร่อง7กับ6งวดก้อนนะ
นั่งผู้เป็นล่างซื้อหยังน้ออนุญาตนะ
ว่าสิได้เป็นล่างแล้วค่ะจะพูด
แต่เพิ่นลงโดยเฮาบ่ได้เป็นล่าง
ค่ะ
ลงเลย
แบบบ่ได้เป็น
ค่ะ
ครับฟังครับ
ค่ะ เพิ่นก็อยากให้มาสิแล้วมาพวกหนูตอนพวกหนูไปคือว่าแบบเป็นจอมปลวกซื่อๆพวกหนูก็ไปลอดถ่ายรูปเป็นนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยเห็นองค์เพิ่น
ครับ
ค่ะก็เลยมาขอขมาเพิ่นเนาะ
ดีเป็นบุญครับ
จ้าแต่เพิ่นใหายอยู่ค่ะเพิ่นใหายสามโตพุ่นละ
ครับ
แต่หนูเอาบ่เป็นหนูบอกได้ว่าเป็นคนมักซื้อขนาด
งวดที่ผ่านมาบ่สามตัวเลยบ่
หนูบอกว่าหนูอายุ32
ครับ
อายุ32แล้วไอ้เพิ่นมา7บ่ค่ะ
ครับ
เป็น7แต่หนูก็บ่ได้ซื้อดอกหนูบอกซื้อๆเอาบ่เป็นก็ตี3
ครับ
7 2 3 3 2 7อยู่ค่ะ
ครับผมอืมครับ
เออเอาเดี๋ยว
นี่แหละท่าเพิ่นเอาล่ะลงมานั่งบันไดท่าเพิ่นนะมาลงมาพี่เออมาฮอดมาถึงแล้วก็ได้ครับผมนี่แหละ
อธิษฐานเอาพี่ละ
อธิษฐาน
เอาล่ะ
ลาอธิษฐานเอาไปนี่
อืม
ลงไป
พระนางอธิษฐานเอานี่เลย
ลูกได้มาสมใจดังปรารถนาแล้วลูกเบิ่งหมู่บ้านนี่ลูกก็ได้มามื้อนี้
ครั้งแรกที่ได้มา
จ้าครั้งแรกที่ได้มา
หลังจากที่งานนั่นปูกันมาแล้วนะพูดขึ้นแล้วนะ
มีอยากมีกินมีเพื่อนมีเพื่อนขอให้ลูกได้ไปติดตามทุกท่านที่ดีๆแต่งานดีๆเด้อ
น้ำก็พุดขึ้นเนาะ
เป็นใจสั้นๆคนคิงลุกบ่
แม่นอยู่ค่ะ
เห็นมาทางขาวแล้วเป็น
เอาอิหยังล่ะอยู่มือเพิ่นหั่นเอาคือเปลี่ยนที่จังมีตัวเลขแท้
แม่นอยู่ค่ะ
เอาคุณแม่เห็นเอาคุณแม่เห็นเป็นตัวอิหยังเบิ่งหน่อยผู้อยู่ใกล้ๆนะครับ
แม่นนะพี่เพื่อนรู้สึกอะ
อ๋อเป็นเงินปู
โอ้
คือบังเอิญคักแต่
อ๋อคือบังเอิญแต่เพิ่นบ่
นั่งจับขึ้นมาพอดีครับผม
เอาเปลี่ยนคือจังปูเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นงอนปูค่ะ
เป็นงอนปูนะครับ
คืออยากจับหันเป็นบ่
จับหนูเห็นหนูแน่นหนูก็จับเลย
หัน ครับผม
เลข7อยู่มือก็งามเลยนะคะ
เกียรตินะเกียรตินะ
เอา เลขเจ็ดไปอยู่มือได้ยังได้เลขเกียรติ
จับไปไม่ติ
แม่น
ใบยังไง
นะครับ
เจ็ดหลุดไปอยู่มือ
7หลุด
เกียรติ
ลองหันก็ได้
เออ
เกียรตินั่นว่าไปอยู่กลางฝ่ามือนะครับตอนนี้
ไปถ่ายไว้บ่
แต่ แล้วปลากระจับ
ก็ เห็นเป็นงอนปูแล้วก็เลขเจ็ดอยู่มือป่ะ
งามบ่
งามงามครับ
เป็นเลขเจ็ดติ
ครับเลขเกียรติยกมือครับยกมือยกกลางฝ่ามือก่อน
จังได้นั่งหันแหละ
หันเน้น
คือจะจับออกมาเห็นพอดี
โอ้ย
มันสะดุดตาบ่ล่ะ
ค่ะหนูแนมขึ้นมามันก็เห็นแบบสะดุดตาก็เลยเอ้านี่คือเป็นจังซี่ว่าซั่น
เจ็ดอย่างน้อนั่งเลย
เจ็ดหาแล้ว
เจ็ดหาเนาะอยู่มือมาแล้ว
เลขหางามบ่
เอออันเลขห้า
เลขห้า
เลขห้า
เออเลขห้าครับผม
กลางมือก็ลูก
เลขห้า
ยกกลางฝ่ามือน่ะเป็นเลขเกียรติ
ค่ะ
แมนอ๋อ
โอ้ยสุดยอดเลย
งามแฮง
ครับผมได้มาสมมาเห็นสมใจ
ไม่เห็นสมไก่
หนูเห็นหนูที่บ้านนี่หนูเบิ่งคลิปอยู่หนูคืออยากมาแท้
โอ้คือโชคดีเลยบุญพลา
ครับผม
โอ้ยมาเจ้าเป็นบุญพลาวะยังนี่
นี่แหละ
ตัวข่อยภาวนาวางสิละย่ายพ่อเด้อ
บุญพลา ครับผม
โสนกัน
นี่แหละบุญพลา
โอ้นี่แหละท่ายเจ้าอยู่นี่แหละบุญพลานะ
นี่แหละ
มา
มานี่อย่าพ่อบุญพลาเด้อว่าสั่นพ่อแต่โดน
พอสัมติ
พ่อซ้
พ่อฝนผ้าโศกความผลแล้วฝนผ้าโศกนะผ้ารวยความ
ทีมงานบุญพ่อใหญ่
บ่เป็นฝนพารวยบ่
ฝนพารวย
เปลี่ยนเป็นพาโชคแล้วบ่
ฝนพารวยผ้าโศก
เฮาสิได้แล้วตอนนั้นเฮาสิได้เลขเจ็ดเฮาเจ็ดเฮามาแล้วนั่นเลย
เดียวกัน
มีเจ็ดตัวเดียวติลูก
นะครับเจ็ดอยู่กลางกลางฝ่ามือนะครับงามงามนะครับเนาะก็ถือว่าหนาอัศจรรย์เนาะ
แม่น
ถือว่าหนาอัศจรรย์นะครับ
เกิดปาฏิหาริย์ทุกอย่างทุกแนว
อืม
ไปรอบนั้นเลขลบ
เป็นคืนเป็นคืนเด้
อืม
เป็นงอนปู
ได้เจ็ดตัวเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นงอนงาม
75ครับ อันอยุใบไม้นะเป็นเลขห้าครับ
ค่ะนี่ใบไม้
จ้า
อยุใบไม้เป็นเลขห้ายุกลางฝ่ามือนะเป็นเลขเจ็ดนะครับ
ค่ะ
สาธุเด้อ
มาให้โซ่แล้วปากกับมา
เป็นทัก
เก้าบ่ได้แล้ว
อืม
ไปหาเจ็ดเจ็ดหา
นั่นเองงามปะ
เอาลองเดฝ่ามือมาให้เบิ่งนะครับเดมาใกล้ๆนะ
ชัดกว่าเก่าเมื่อกี้ยังล่างๆอยู่นี่ชัดกว่าเก่าแล้ว
นี่นะครับ อันนี้เป็นเลขเกียรตินะครับ ที่อยู่ฝ่ามือน้องนี่นะครับ เนาะเลขเกียรตินะครับเออเบิ่ง
ให้ปานนี้รุ่นนี้
ออกได้ไหมลูก
งามงามเลยค่ะ
มี75ติ
ครับ75ครับ
หมดวงหารเท่านั้นเลยเจ็บ
นำ
จุดเรื่อง72เนาะ
อืม
หนูว่าหนูก็ยังได้เบิ่งอยู่เด้อพี่เพิ่น
เอาตัวเขียนเสื้อมือตัวนี้
อันนี้
เจ็ดใช่ไหม
อันนี้
เอาใส่มือเองนะคะ
มันบ่แม่นเขียนบ่
ครับบ่ได้เขียน
เขียนมาจากบ้านเดี๋ยวเอามาใกล้ๆดูเอามานี่ดูแม่นบ่
นี่นะครับ
เป็นคือขาตะกะแตนเป็นคือเศษใหม่เศษอย่างนี้ค่ะ
นี่ครับก็ถือว่าแปลกนะครับเนาะ
แม่น
นี่นะครับอยู่ซื้อกับล้นใส่มือหรอเนาะ
ค่ะ
ลงใส่มือ
พี่เพิ่นเห็นก่อน
เป็นหายแล้วป่ะ
หนูก็กล่าวไปเอ้าหนูเดี๋ยวมาเบิ่งเป็นสะท้อนเป็นเงาๆแล้วจับเบิ่งมาอื่นคือบ่มี
ครับ
เอามาอีกลูกๆเจ็ด
ต้นอยู่ใบไม้กับ75
งวดว่าหันกับพ่อกันเอา75จนลืม72
เพื่อนเลขแปดงามงาม
เออเห็นเลขได้อีกโอ้ยนั่นน่ะ
เลข8เลข3เลขเห็น3หนู
เอาขึ้นอีหลีได้หั่น
เนี่ย
คืนนี้เลยค่ะ
จ้ะอยู่ใบไม้
นั่นนะอยู่ใบไม้นะครับ
เออนั่นน่ะเออโอเคจ้ะ
โอ้เนาะ
เลขสามเหรอนะ
เลขสามเนาะ
สามบ่
เลขสามก็เลขอย่างนั้น
3กับ8มัน
เป็นสามเด้อ
ครับ
เป็นสามเด้อปูเด้
ค่ะเลขแปดสาม
อ
อืมครับโอ้งาม
เป็นหายเดี๋ยวฟางสามตัว
83แล้วก็เลขหยังอยู่มุมกว่าเลขแปดนะ
นี่บ่ค่ะ
แม่น
มันเลขหานะ
มันเลขห้า
สาม
นี่ก็บ่รู้
ครับ
เลข
สามมันจะบอกว่าอยู่ว่าเจ้าของกระเจ้า
ครับ
นี่เลย
ก็เป็นอภินิหารนะคะ ที่ตัวเลขขึ้นบนใบไม้นะคะ แล้วก็ขึ้นบนฝ่ามือน้องเขานะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องเอสดาพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
รอดอธิษฐานเอาลูก
ผู้ใดรอดเพิ่นได้แสดงว่าจะได้โชคได้ลาภนั่นแหละครับ
แม่นรอดเอาลูกอธิษฐานเอา
เอารอบเดียวเอาอีกให้มันครบสามบ่
ครบสามแล้วลูก
เนี่ยครบสาม
ตัวหนักหนัก
หนักบ่
หนักบ้า
แบบที่ภาคกับ
ของอูนังหัดแอวเลย
หนักบาไหม
มันว่าเป็นหยังดอกปูให้โศกเอาเลยล่ะ
มีคำว่าน้องให้แล้วมารอดที่นี่ก็เลย
ค่ะโอ้ย
อยู่ว่าน้องง่ายตะกี้ขายบายสีอยู่โน่นกกบากนี่
อ๋อนะครับเนาะ
จ้ะตะกี้ขายบายสีโน่นกกบากพ่อของข่อยเด้อนี่